ลิซ่าตื่นมาก็ฟ้องบลิงนะคะว่าอยู่บ้านตัวเองแท้ๆค่ะแต่เดินเข้าเดินออกในบ้านยากยิ่งนักเพราะว่าซอยนี้ค่ะมีแมวดุนะคะอยู่ถึง2ตัวนั่นเองนะคะตาลิสอะแซวน้องนะแซวน้องแมวตัวเองนะคะได้น่ารักมากจริงๆค่ะโดยเธอค่ะเอาภาพ2หมูเอ้ยไม่ใช่2แมวน้อยนะคะนั่นก็คือลูอิสและก็เลโก้ค่ะมาให้บลิงได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมกับมีการขึ้นแคปชั่นค่ะว่าซอยนี้นะคะแมวดุค่ะแบบแน่นคับซอยนะคะจนแบบว่าเจ้าของเนี่ยจะเดินเข้าเดินออกห้องเนี่ยไม่ได้กันเลยใช่ไหมคะนั่น เต้าลิศนะเป็นทาสแมวที่แท้ทรูนะคะเลี้ยงแมวยังไงนะให้ดูหน้าฟัดซะขนาดนี้นะคะตัวอวบอ้วนค่ะขนฟูนะคะนอนแอ้งแม้งขวางทางนะเต็มไปหมดเลยค่ะก็สงสัยนะต้องมีการหยุดนะคะจ่ายค่าผ่านทางค่ะด้วยการกอดรัดฟัดเหวี่ยงแบบเน้นๆนะสักหนึ่งรอบนะคะ <laughs> แน่เลยค่ะคุณผู้ชมส่วนคุณเพื่อนนะคะอย่างคุณเตวินค่ะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าจ้ำม่ำมากๆนะคะอันนะคุณแม่แมวนะคะฟ้องด้วยภาพแบบนี้นะก็เลยโดนเพื่อนแซวไปตามระเบียบค่ะส่วนข่าวอื่นๆของน้องลิซ่านะคะก็มีมาให้ชื่นใจกันไม่หยุดหย่อนค่ะอย่างล่าสุดเนี่ย LUK ค่ะก็ออกมาอวยยศนะคะให้กับการแต่งตัวของเธอค่ะบอกว่าลิซ่าค่ะคือที่สุดนะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะเป็นcelebrityค่ะที่แต่งตัวดีที่สุดนั่นเองนะคะก็สุดยอดไปเลยค่ะน้องลิซ่าเธอค่ะออกงานออกสื่อทีนะคะสื่อเนี่ยก็ให้เครดิตเธอตลอดนะเป็นคนดังค่ะที่แต่งตัวดีนะคะแต่น้องค่ะคือเลิศมากจริงๆนะคะเดือนเดียวค่ะออกถึง2งานนะแล้วก็มาใน2ลุค2สไตล์ค่ะเรียกว่ากินกันไม่ลงเลยนะคะก็รับมงค่ะเซเลบที่แต่งตัวดีที่สุดไปเลยนะคะส่วนอันนี้ค่ะคืออีก9รายชื่อถัดมานะคะที่ติดโผมากับน้องลิซ่าค่ะซึ่ง top 10 นะคะก็มีสาวบูการีเนี่ยติดถึง3คนด้วยกันนะคะอันดับ1ก็คือน้องลิซ่าเนาะส่วนอันดับที่4ค่ะเป็นของเซนเดย่านะคะแล้วก็อันดับที่6ค่ะก็เป็นของคุณแอนฮัทเทเวย์นะคะก็ติดโผเข้ามาด้วยค่ะแอดก็เอาความปังของเธอมาฝากนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า